มาพ้อกับช่องฮักแพงอีกคือเก่าครับสำหรับมื้อนี้มาเฮ็ดแนวกินแลงกันครับ มื้อนี้เมนูกะเพราไก่ชิ้น พากันได้หยังกินแลงน้อทางนั้น ปะ ลงมือเฮ็ดก่อนครับ
มาเบิงเครื่องปรุงและวัตถุดิบที่ผมเตรียมไว้ครับ ในส่วนนี้ผมใส่เนื้ออกไก่นะครับ เนื้ออกไก่ผมหั่นไว้แล้ว พริกกระเทียมโขลกไว้คือเก่าครับ กะเพราแล้วก็พริกหยวก น้ำตาล ผงชูรส รสดีหมู ซอสหอย น้ำปลา ซีอิ๊วขาวครับ เริ่มเฮ็ดกันเลยครับ ในส่วนแรกผมใส่เป็นน้ำมันมะพร้าวนะครับ น้ำมันมะพร้าวเจียวพอให้มันหอมครับ พริกกระเทียมที่โขลกไว้เอาลงเลยครับเนื้อไก่ที่เราหั่นไว้ครับ ลงเลยครับ มีน้ำจะหน่อยนะเริ่มสุกได้ที่แล้วครับปรุงเลยครับ น้ำตาลครับ กะเลยครับกะ กะเอาเลยแป้งนัวครับรสดีหมูครับ ซอสหอย น้ำปลาซีอิ๊วขาวครับ เรียบร้อยพริกหยวกลงไปก่อนนะครับอยากให้มันสุกก่อนกะเพราตามทีหลังรสชาติโอเคนะครับปิดท้ายด้วยกะเพราเลยลงไปเสร็จเรียบร้อยครับ ตักใส่เป็นตัวได้
เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูมื้อนี้ กะเพราไก่ชิ้น พร้อมรับประทานแล้วครับ มาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงนำกันครับ พากันได้หยังกินน้อทางนั้น คือเก่าเด้อครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องมักคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม หรือถ้ามีเมนูหยังอยากแนะนำก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ เดี๋ยวผมสิลองเฮ็ดเบิ่งสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับเด้อที่ติดตามรับชม มากินข้าวแลงนำกันครับ
ยั่วๆเลย
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณอีหลีครับ ขอบคุณครับ